สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะมาชวนเพื่อนทำอาหารสู้กับโควิดง่ายๆนะคะ คือซุปไก่บ้านนะคะ ซุปไก่บ้านที่เราทำในวันนี้นะคะ เราใช้มันเทศแทนมันฝรั่งค่ะนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ตลาดปิด หาซื้อมันฝรั่งไม่ได้ เรามาลองทำด้วยมันเทศกันดูนะคะว่ารสชาติจะเป็นอย่างไรนะคะ วัตถุดิบหลักในการทำซุปไก่บ้านนะคะ ก็คือไก่บ้านที่เราเตรียมไว้นะคะ มะเขือเทศ หอมใหญ่ มันเทศที่เราใช้แทนมันฝรั่งนะคะ อีกตัวหนึ่งที่สำคัญก็คือพริกไทยค่ะ แล้วก็เกลือนะคะ เราจะใช้เกลือแทนน้ำปลา แทนทุกอย่างนะคะ ความเค็มเราจะใช้เป็นเกลือนะคะ แล้วก็มีผักชีต้นหอมมาเพิ่มตอนหลังนะคะนะคะ เราจะต้มน้ำให้เดือดก่อนนะคะ โดยการเติมเกลือ พอน้ำเดือดแล้วเดี๋ยวเอาไก่มาใส่นะคะ พอน้ำเริ่มเดือดนะเพื่อนนะคะ ไม่ต้องเดือดพล่านแค่น้ำร้อนนะคะ ขึ้นมา เราก็สามารถนำไก่ลงต้มได้เลยนะคะ เราจะปอกหัวหอมนะคะ ปอกหอมปอกมันนะคะ แล้วเพื่อไปล้างน้ำนะคะ เราจะตัดผักเป็นคำๆนะเพื่อนนะคะ ไม่ให้เล็กให้ใหญ่แบบนี้เลยนะคะ หอมหัวไม่ใหญ่มากนะคะ เราจะผ่าสี่มะเขือเทศนะคะเพื่อน เราจะผ่าสองเท่านั้นนะคะ เพราะมะเขือเทศเนื้อนิ่มนะคะ ผ่าแบบนี้ สุกได้ระดับนี้แล้วนะคะเพื่อน เราก็จะเอาผักใส่ไปตุ๋นต่อนะคะ ไม่ไม่รอให้ไก่เนี่ยเปื่อยทีเดียว เทใส่พร้อมกันเลย แบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะต้มไฟอ่อนๆ แบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ผักสุกไก่เปื่อยพอดีค่ะ เพื่อนๆคะ ซุปไก่บ้าน มันเทศของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าตาน่าทานมากค่ะ พร้อมรสชาติก็อร่อยจริงๆนะคะ เพื่อนๆลองทำทานนะคะ เราทำเท่าที่มีวัตถุดิบนะคะ เพื่อนๆชมคลิปนี้แล้ว ถ้าชอบกดไลค์กำลังใจด้วยนะคะ กดแชร์พร้อมกดติดตาม เพื่อที่เพื่อนๆจะได้พบกับคลิปใหม่ๆ เมนูใหม่ๆของเราอีกนะคะ สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ